รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการตะขบ Channel นะครับ
ไม่เพื่อน
Okay.
วันนี้พามาหาปลาในคลองเนาะครับเนาะ
ไป ลง
A few moments later.
เปลี่ยนแผนครับ ตอนนี้เอาสะดุ้งขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี่ ลงมาโลด
มันจะโยกขึ้นจังไหนปะเนี่ย
จังหวะเนี้ยเนี้ย
โอ้ลงหัว โอ้ยอย่าเหยียบไม่เอา ขาดเด็ดนะกูว่านะ
เฮ้ยไล่มาไล่มา
อะไรมาอะไรมาเอาได้จากตัวบนน้ำมันเนี่ย
เอายกขึ้นยกขึ้น
ยกเอ้าอึ๊บ
ได้
บ่ทันได้เขา เมื่อกี้เนี่ยเห็นขาวๆประหลาดออกไปอยู่
ไม่เอาไม่
เอาไหมพี่น้อง
เอาไหมครับ
EP 3มาแล้วมาแล้ว อย่าพายกอย่าพายก
เอาเร็ว
ใช้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย เบา เฮ้ยปลาดุกอีหลีวะ ดุกอีหลีครับ
เอาต้นเอาขึ้นไป
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ใช้งานผิดประเภทไว้ซุน ใช้งานผิดประเภทครับพี่น้อง
อันนี้โยนใส่สายเยอะแล้วเนาะ
ตัวน้อยตัวน้อยเอาไปคำไปสาพูดเลย ฟิตดุกฟิตดุก ในที่สุดเราก็ได้ตัวแรก
ใครยังงมแล้วว่านสาแรกอะเคยจับปลาดุกบ่เป็นนะ
แก้ว
จับบ่เป็น
แก้วแก้วแก้ว หมายต่อไป เดี๋ยวถ่ายแหก่อนถ่ายแหก่อนถ่ายแหปากน้อยเขาก่อน ไปต้น
โอ้เนาะ นี่คือยังสิเนี่ย อ๋อคือในบ้าน
เอามึงที่บ้านที่ไหน
บ้านเอาลงขึ้นแล้วโอ้ย
โอ้ย
มึงก็ทึกด่ามาด้วยไอ้นิก
นี่ก็ถึกดราม่าได้เลย ทีมงานตัดต่อตัดออกเลยนะครับ
โอ้
เอาลงมาก็ได้เนาะ จับจอมไว้จับจอมไว้ เอา ไปเนี่ยคู่นา ทำนี่ละวางเลยให้วางเลย ไปเลยเรียบไปเลย
กูก่อนแน่ โอ้ยับแล้วยับแล้ว
เรียบยัง
ยับแล้ว
กระดาแมนพี่น้องเอ้ย
เอา
เดี๋ยว
ส่งเฝ้าก็แห่ใช่ปะเนี่ย
อย่า
เอาแห่ไปน้ำ หันหลังเลยย่างถอยหลังหันหน้ามาหันหน้ามา นี่แดกหาบ่เนาะกูมื้อนี้ โอ้ มันยังจะปูปะนั่น
จะมาดักเขาได้ไหม แล้วไปแล้วไป
ไปลูกไป <laughs> เอา ซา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 ย่างซาซา ค่อยๆค่อยๆตีนแหมเลยตีนแหมเลยไปลูกไปเอาไหม
เอาอย่าดึง
เร็ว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 มันจะออกเร็วมันจะออก
ปิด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 
วาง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 เรียบตีนเรียบตีนเรียบตีน เรียบตีนเรียบตีนเรียบตีน
มีตีนเลย โอ้
นี่ดึงไว้ยังดึงไว้ยังปล่อยไหม
เคยคลองยังวะ
เปียกหมดตัว ว่าแล้ว
ว่ามันคล้องไม่แล้วก็ล่มเลย โอ้
โอ้โหต่อ อย่าดึงสั้นอย่าดึงสั้นอย่าดึงลากแมว
เอากระลากกดตัวให้มันดึงมาทางนี้
ดึงขึ้น บอลตีนไอแฮมีตีนดึงมันก็ลอยตัวเนาะดึงขึ้นตรงๆ <laughs> มาลุ้นครับพี่น้องตึกตักบ่
ถึงแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้วเอามาเนี่ยว่าต่อใหญ่คักๆค่อยๆค่อยๆมา ยางมายางมา เอา หัวมาเนี่ย
คุณอ่ะ
โอ้โหโห
ที่บอก
ตึกตักตึกตักวะ
คุณ
ตึกตักวะ ดึงขึ้น ค่อยๆค่อยๆ
แม่มันนี่
พญานาคพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว จะว่าตัวเดียวอ่ะ ปลาดุกตัวเดียวอ่ะสองตัว หาอยู่
ออกย้อนอันนี้ดอกบัว
<laughs> อู้งามทะละ
ต้มดูนี่แรงนะ
เฮ้ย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 อย่าออกอย่าออก
บ่ได้มีแนวไปอ้างแม่กูแล้วตัว ไปแซงคนอยู่ใช่หมา
<laughs> แวะฟันเราอยู่ข้างทางเนี้ยติ โอ้ยใส่งามใส่งาม แก้วแก้วแก้ว
ลองดูลงบ่ดู